มีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับรถเก๋งคันหนึ่งผู้หญิงเป็นคนขับ เธอเนี่ยเปิดไฟเลี้ยวแล้วเธอก็เลี้ยวเข้าซอยไปละ
อืม
พอเลี้ยวเข้าไปแล้วปรากฏว่าเธอก็ค่อยๆถอยออกมา ถอยออกมาครึ่งคันแล้วนะคะแต่มีมอเตอร์ไซค์ที่มาทางตรงเนี่ยชนเข้าตรงช่วงท้ายรถเก๋งอย่างแรงจนกระทั่งไฟลุก
ครับ
คนขี่มอเตอร์ไซค์แล้วหมดสติ แต่ไฟลุกแล้วนะคะชาวบ้านต้องไปดึงตัวหนีไฟออกมาดูภาพเหตุการณ์ค่ะ
อืม
เห็นไหมคะ คือหนูเห็นไฟเห็นไฟลุก คือทันทีที่ชนปุ๊บหน้ารถเก๋งสะบัด
สะบัดเลย
แล้วคนที่อยู่แถวนั้นเขาบอกเลยว่าไฟไหม้
โอ้โฮ
เพราะว่าทันทีที่ชนน่ะ ไฟมันลุกขึ้นมาเลย
ครับ
นะคะ นี่คือรถเก๋งที่ตอนแรกเลี้ยวเข้าซอยมา จากนั้นก็ค่อยๆถอยออกไป ตรงนี้ก็คือถนนเลียบมอเตอร์เวย์หมู่สี่ที่ดอนหัวฬ่ออำเภอเมืองชลบุรี นะคะ ตอนราวๆสามทุ่ม คนขี่มอเตอร์ไซค์ที่มาชนช่วงท้ายคือนายพงศักดิ์ลัทธิอายุ ยี่สิบหก ปีอาการสาหัสหมดสตินะคะ ส่วนคนขับรถเก๋งเป็นผู้หญิงอายุ ยี่สิบแปด ปีค่ะ ก็ไม่ได้หนีหายไปไหนยังอยู่ในจุดเกิดเหตุลองฟังจากเธอหน่อย
หนูจะเลี้ยวเข้าซอยนี้ค่ะ
ทำอะไรอยู่
หนูเปิดไฟเลี้ยวแล้วแล้วพอดี
ครับ แล้วยังไงต่อ
พี่เขาขับมาเร็วมากเลยค่ะ แล้วเขาก็ ไม่เบรกเลยค่ะ แล้วก็ชนท้ายเลย
อ่า
หนูก็รีบลงเลยค่ะ เพราะมีควัน หนูก็รีบเดินหน้ารถ แล้วหนูก็รีบไปพยุงไปลาก
อ๋อ
ไม่เชิงพยุงเพราะว่าไฟมันลุกมา
ลากเขาออกมา
หนูก็รีบลากพี่เขาออกมาก่อนแล้วก็
อ๋อเอาจุ อ๋อ
มีพี่มาช่วยลากมอไซค์ออกให้ค่ะ
ครับ
แต่ว่าเนื่องจากว่ามันไม่มีภาพตรงจุดที่ชนที่เห็นชัดๆนะคะ เห็นแต่แต่ช่วงหน้าของรถเก๋ง
ครับ
เดี๋ยวใครถูกผิดอะไรยังไง เดี๋ยวคงต้องไปว่ากันอีกที แต่ขอให้คุณพงศักดิ์อาการดีขึ้นไวๆ
ครับ